ในคลิปวิดีโอนี้ครับ Random Unit ได้ตัวไหนใช้ตัวนั้นครับผมเพื่อนๆมาเริ่มกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำการ Random ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผมโดยการใช้คำสั่งใน Toilet Tower Defense เลยนะไม่ต้องออกไปหมุนข้างนอกนะครับผม 3 2 1 ตัวแรกมาครับโอ้โหได้พี่ใหญ่อัปเกรดไม่ใช่ Titan Clockman ครับผมสวยงามครับ ตัวที่สองจะเป็นอะไรนั้นดูครับผมโอ้โหสวยครับผม Corrupted Cameraman เพื่อนๆหวังว่าตัวถัดไปจะเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับผมหรือไม่ก็มีตัวต้นเกมมาให้ผมดีๆสักตัวหนึ่ง <laughs> ไม่อย่างนั้นผ่านไม่ได้นะครับเพื่อนๆและตัวที่3ได้แก่ตัวอะไรว้าวตัวต้นเกมมาแล้วจะบอกว่าต้นเกมก็ไม่ใช่เพราะว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเขาใช้เยอะเหลือเกินตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดคือสวยตัวต้นเกมมาแล้วนะครับผมเพื่อนๆนั่นก็คือ Jetpack Speakerman นะครับ ตัวสุดท้ายผมไม่ขออะไรมากขอแค่ Speaker Woman รถฟาร์มหรือไม่ก็ Pumpkin Farmer ครับผมหรือจะเป็น Santa TV Man ก็ได้นะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมจะได้ตัวอะไรสำหรับตัวสุดท้ายนี้ตัวฟาร์มสักตัวเหอะขอครับ ตัวฟาร์มไม่มีเลยนะครับผมเพื่อนๆ จะผ่านไหมล่ะทีนี้ ไม่ลองไม่รู้ครับผมส่วนจะรู้ก็ต้องลองลืมบอกไปว่าเราจะไปเล่นกันที่อีเวนต์นะครับผมเพื่อนๆและ What นี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อผมลืมไปเพื่อนๆก่อนหน้านี้ผมสร้างยักษ์ไททันเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับสูงจะกว่าหอเอเฟลเลย ดูนะครับผมเพื่อนๆนี่คือประติมากรรมที่ผมสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ ไททันเปี้ยนไป มาครับผมร่วมด้วยช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคอีเวนต์ครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเราจะต้องวาง jetpack ไปก่อนนะครับผมจะวาง jetpack ไว้บริเวณตรงนี้นะเราจะกด skip เลยไหมหรือว่ารอเวลาต่อให้ skip มาก็ไม่มีเงินอยู่ดีนะครับผมในการวาง unit งั้นรอเวลาแล้วค่อย skip จาก wave ที่1ไป2นะครับเพื่อนๆพอวาง jetpack เสร็จแล้วผมอัปเกรด jetpack เป็นเลเวล2ก่อนเมื่ออัปเกรดเป็นเลเวล2เราจะเน้น cooldown ช่วงต้นเกมหมดเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่า cooldown เขาช้านะครับ2วิแล้วเราค่อยเรียก Corrupted ออกมานะครับผม Corrupted ก็จะเอาวางไว้บริเวณตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับผมพอวาง Corrupted อัปเกรดไปสักพักถึงเลเวล3เราค่อยเรียกเจ้าคลาสสิกออกมานะครับเพื่อนๆวางต่อเนื่องกันเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับไปทีละจุดนะครับผมโอเค jetpack มาแล้วนะครับ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้มีสุ่ม ID ด้วยนะและมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับต้องอัพเป็นเลเวล3ครับ cooldown เขาไม่พอเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ 1.5 ไม่ทันนะครับผม toilet หลายตัวหลุดเข้า clock base พอท่อเรา เดี๋ยวถัดจากนี้ผมจะเรียก Corrupted ออกมาเปลี่ยนจุดนะครับเพื่อนๆผมจะวางไว้บริเวณจุดด้านหน้าตรงนี้คิดว่าน่าจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราเป็นเน้นด้านหลังหมดอย่างเงี้ยมันหลุดมาเยอะเคลียร์ได้ไม่หมดนะครับผมเป็น damage เดี่ยววางไว้ด้านหน้าตรงนี้ดีกว่าครับ Corrupted Cameraman level 1 damage 3,000 cooldown 1 วิเหลือๆครับผมเพื่อนๆแต่เราจะต้องอัปเกรดไปเลเวล2ก่อนนะเพราะว่าต้องการรัศมีการโจมตีนะครับจริงๆผมอยากจะวางไว้บริเวณจุดตรงนี้นะจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยแต่ว่าไม่ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเราวางไว้แล้วเราอัปเกรดเนี่ยมันจะไม่ทันการเอาฐานเราน่าจะแตกก่อนนะครับผมไม่มีตัวฟาร์มเงินครับเพราะฉะนั้นก็วางแบบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไล่เรียงมานะครับขยับมาบริเวณจุดตรงนี้นะครับเกือบไม่ทันครับผมเพื่อนๆเมื่อกี้นี้โชคดีที่ผมกดอัปเกรดรัวๆแล้วก็ skip แบบรัวๆนะครับผมโอ้โหบอส Toilet เกือบหลุดเมื่อกี้นี้มาถึงตรงนี้เลยนะ <laughs> ถ้าอัปเกรดไม่ทันนี่หลุดแน่นอนนะครับผมตอนนี้ใน wave ที่ 11 และเดี๋ยวผมพอแล้วกับการอัปเกรด Corrupted Cameraman นะค้างไว้ที่เลเวล4ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเป็นวางเจ้า Classic Cameraman แทนตรงนี้เลยนะเพราะว่าเขามีความสามารถการโจมตีแบบ splash ไงของ Classic Cameraman เนี่ยถ้าเราอัปเกรด max แล้วนะครับผมคิดว่าวางตัวนี้น่าจะดีกว่าแต่เงินที่ใช้ในการอัปเกรดเขาใช้เยอะไปนิดนึงนะจากเลเวล1ไปเลเวล2ก็ 1,600 แล้วนะครับผมจากพลังหนังกระติกเลเวล2สู่เลเวล3ลูกบอลตึงหนืดครับผมเพื่อนๆโอเคตอนนี้ Classic Cameraman แบกแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี้ Corrupted Cameraman แบกนะครับเพื่อนๆคอยรับ damage ให้ด้วยนะตอนนี้เปลี่ยนกันครับผม Classic Cameraman แบกแล้วนะครับผมเราจะ auto skip เลยไหมหรือว่ารอก่อนแต่ว่าด้านหลังตรงนี้ขายทิ้งเลยก็ได้มั้งเพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้นะครับผม wave ที่ 24 skip สู่ wave ที่ 25 แล้วอัปเกรด Classic Cameraman เงินไม่พออีก100 100โอเคตอนนี้อาวุธชีวภาพได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วครับผมสุดยอดระเบิดบาซูก้าจาก Classic Cameraman ครับผมว่าเรา auto skip เลยก็ได้มั้งคิดว่าน่าจะผ่านอยู่นะครับผมอัปเกรด max แบบนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยววางเพิ่มอีก1ตัวก็แล้วกันกันเหนียวไว้ก่อนนะด้านหลังตรงนี้โอเคทีนี้ skip มาเลยครับเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า UFO Toilet max มาอีกหนึ่งครับผมเฮ้ยเราลืมพี่ใหญ่ Titan Clockman เลยเอาตัวหยุดเวลามากันไว้สักตัวก็ดีนะครับเพื่อนๆเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับผมแต่ผมขออัปเกรด Corrupted Cameraman ให้ max ก่อนก็แล้วกันนะมีการเอา auto skip ออกเป็นบางช่วงนะครับผมเพื่อนๆเพราะว่า damage ของเรายังไม่พอนะครับตอนนี้บางจังหวะคือเคลียร์ไม่หมดจริงๆนะทีนี้เราเรียกพี่ใหญ่ Titan Clockman มาวางไว้ด้านหลังตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับโอเคมีหยุดเวลาและช่วยได้เยอะเลยนะครับผม auto skip มา3ตัวอัพ max นะครับผมไหวไหมมาลุ้นกันถ้าเป็นเล่นแบบปกติแล้วมีตัวฟาร์มเงินมาด้วยเนี่ยป่านนี้เราวาง unit max แล้วนะครับผมแต่ว่านี่วางได้แค่5 unit เองนะ <laughs> และก็อัปเกรดยังไม่ max ด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมว่าเราเก็บ skill ของ Titan Clockman ไว้ใช้ใน wave สุดท้ายดีไหม เพราะดูจากสถานการณ์แล้วนะครับผมถ้า wave ท้ายๆเราไม่สามารถเคลียร์บอสพวกนี้ได้เนี่ย ยังไงบอสใหญ่ก็น่าจะเอาไม่ลงนะครับ ต้องใช้ skill ของ Titan Clockman Time Stop หยุดไว้อะ โอเค งั้นผมจะยังไม่ใช้ skill นะ เก็บไว้ใช้ wave สุดท้ายเลยนะครับ ถ้าเราใช้ไปแล้วจะ cooldown ทันไหม300 วิใช่ไหม อันนี้คิดว่ายังไงก็ต้องใช้นะครับผม เพราะว่า damage ไม่น่าจะพอตัวเนี้ยจัดการได้แต่ว่าตัวนี้ไม่น่าจะจัดการได้เพื่อนๆ เฮ้ย ไหวเปล่า ดูก่อนดูก่อน ยังไม่ใช้ skill ก็แล้วกันอะไม่อยากจะใช้นะครับผมเพราะว่าเขา cooldown นานอะ แต่ว่าต้องใช้แล้วแหละ ต้องหยุดครับผมไม่หยุดไม่ได้ ถ้าไม่หยุดนี่หลุดเข้าฐานแน่นอน โอ้โห รอไปอีก 300 วิครับผมหวังว่าใน wave สุดท้าย skill จะ cooldown เสร็จทันนะ wave ที่ 49 Titan Clockman ยัง cooldown ไม่เสร็จเลยนะครับผมแถมยังอัปเกรดไม่ max ด้วย จะ 50 แล้วทุกคนตอนนี้ 77% 79 แล้ว ใกล้ 50 แล้วอย่าพึ่งนะ ยื้อไว้ก่อนอีกนิดนึง เพราะผมตั้งใจไว้ว่าจะหยุดเวลาตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม เฮ้ย หรือว่าเราจะมาหยุดตรงนี้ดี ถ้าหยุดตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูรัศมีการโจมตีพวกนี้ อ๋อโอเค งั้นมาหยุดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม ตรงที่ผมยืนอยู่นะทุกคน โอเค skill cooldown เสร็จทันพอดีแหละ แต่ว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรด Titan Clockman ไม่พออะ ยังไงก็ไม่พอนะครับ เอาไงดีอะ เราจะวางตัวอื่นไปเพิ่มไหม วางเป็นเจ้านี่นะครับผม Classic Cameraman หรือว่าจะเอาเป็น Corrupted Cameraman ดี ผมขอเลือกเป็น Corrupted Cameraman ดีกว่า เพราะว่าเอา damage เดี่ยวไว้เจาะบอสนะครับเพื่อนๆ Splash เนี่ยไม่น่าจะได้ใช้นะครับผมเราน่าจะเคลียร์ได้ทุกตัว ติดแค่บอสใหญ่อย่างเดียว วางไว้ตรงนี้นะ โอเค เอาวางไม่ได้ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดไปครับ โอเค มาลุ้นกันครับผมเพื่อนๆ ไหวไหมเนี่ย Magnet Titan Toilet HP 16,700,000 แล้วเรามี unit แค่ 6 ตัว แถมอัพไม่ max อีก เฮ้ย แต่ว่าเงินเราเหลืออยู่ ยังไงก็ไม่น่าจะพอสำหรับการอัปเกรด Corrupted สินะ งั้นก็วางไปเพิ่มอีกตัวก็แล้วกันอะ เน้น damage เดี่ยวไปเยอะๆ 3,500 โอเค ซื้อเวลาเอาไว้ให้เจ้าพวกนี้มันดูดหัว วางไป วางไปเป็นแถวแบบนี้แหละ เอาแล้วผมลืมหยุดเวลา บ้าไปแล้วลืมหยุดเวลา oh my god ให้ตายสิ หยุดตอนนี้ทันไหมนะ ต้องหยุดแล้วแหละครับผม ต้องหยุดเวลาจริงๆ เราต้องหยุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จุดที่ผมยืนเนี่ย โอ้โห มัวแต่วาง unit เพลินเลย เก็บเงินไว้ เก็บเงินไว้ ต้องขายโยกตำแหน่งด้วยนะครับผม นั่นแหละ ดูดหัวนานๆบอส ดูดหัวนานๆตอนนี้เหลือ 10 ล้านแล้วนะครับผม 9 ล้าน ก่อนที่จะหลุดจากรัศมีการโจมตี ขอ HP เหลือสัก 5 ล้านก็ยังดี เพราะว่าเดี๋ยวขายเจ้าพวกนี้ทิ้งเราย้ายตำแหน่งมาบริเวณจุดตรงนี้แทนนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยพวกนี้ยิงไม่ถึงแล้วอะโอ้โหยิงไม่ถึงแล้วนะครับ ต้องขายทิ้งแล้วแหละ ขายทิ้ง ขายทิ้งให้หมดเลยขายทิ้ง ผมจะวาง Titan Clockman อีกหนึ่งตรงนี้แต่ไม่อัปเกรดนะครับเพื่อนๆ เราต้องการ skill ของเขาอย่างเดียว แต่ skill cooldown ไม่น่าจะทัน 200 วิ บอสน่าจะกลับมาแล้วก็เดินเข้าฐาน <laughs> ทำไงดี ทำไงดีเพื่อนๆ นาทีฉุกเฉิน วาง Titan Sigma Man ไหมอีกตัวหนึ่ง Titan Sigma Man damage 8,000 เราต้องการ damage เดียวกับ DPS งั้นขอรับติดมาอีกตัว ยิงไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ skill cooldown ไม่ทันน่ะ ต้อง 160 วินะครับผม เราต้องลุ้นให้บอสดูดหัว ดูดหัวเจ้านี่Classic Cameraman แล้วก็ต้องดูดนานๆด้วยนะครับ โอเค สวยงาม Titan Sigma Man ความสามารถพิเศษในการ slow มาครับ สวยสวยนั่นแหละ 3 ล้านแล้วยิงไป2ล้าน8 2ล้าน7นั่นแหละสวยงาม เออ ติด slow slow กลับมา slow กลับมาสีเขียวโอ้ยแมวสีเหลืองเอาสีเขียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหลุดแล้ว มันจะหลุดแล้ว ไม่นะทุกคนยังยิงได้อยู่ไหม Corrupted นะยังไหวอยู่ไหมไม่ไหวแล้วต้องย้ายมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็อัปเกรดไป วางเพิ่มโอเค ดูดหัว ดูดหัว เออ นั่นแหละดูดหัวนานๆ แล้วก็มา Titan Sigma Titan Sigma Man โอ้โหยิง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  เออ เออ ยิงไปยิงไป มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด เออ นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย500,000ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย เงินไม่พอ เออ ดูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดดูด
What? What the?